สวัสดีค่ะแฟนเพจ Benz Motor Mall ทุกๆท่านเลยค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกับรถเข้าใหม่คันนี้นะคะ ที่เรียกว่าคลาสสิกเนี่ยยังอยู่นะคะ เพราะว่าเจ้าของรถท่านก่อนเนี่ยมีความรักถนอมในการใช้งานรถคันนี้มากๆนะคะแล้วที่พิเศษกว่านั้นคือเราได้ไปนำรถคันนี้มาขายให้กับท่านในราคาสุดพิเศษเพียง 2,090,000 บาท ซึ่งเราไม่เคยขายมาก่อนเลยใน GLC ที่เป็นตัวท็อปสุด AMG นะคะคันราคานี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นตัวท็อปนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าเอ่ยชุดแต่ง AMG เอ่ยการขับเคลื่อน 4 ล้อในระบบ 4MATIC เอ่ยนะคะ ทั้งหมดนี้จัดให้คุณไปเต็มๆนะคะ เรียกว่าตัวโลบางคันยังตั้งแพงกว่านี้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเน้งจะพามาดูออปชันเนี่ยเทพๆกันนะคะ ไหนๆเริ่มจากข้างหลังแล้วเราขอเริ่มจากข้างหลังก่อนนะคะ ก็จะมีในส่วนของชุดแต่ง AMG รอบคันนะคะ ส่วนนี้เราจะเห็นกันชนหลังแบบหล่อๆ ที่มีปลายท่อออกมา2ฝั่งนะคะ แล้วก็เป็นเส้นโครเมียมตัดอยู่บริเวณของ diffuser ล่างนะคะ ด้านหลังเราจะเห็นโลโก้ของความเป็น GLC 250d ค่ะ ซึ่งตัว D ตัวนี้เนี่ยบ่งบอกถึงความเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ ไม่มีในส่วนของไฮบริดหรือไฟฟ้าใดๆค่ะ เป็นดีเซลล้วนๆแบบ traditional กันเลย 4MATIC ตัวนี้นะคะ ก็คือระบบขับเคลื่อน 4 ล้อค่ะ ซึ่ง GLC คันนี้สามารถที่จะลุยได้จริงนะคะ ในพื้นที่สภาพถนนที่ต้องการการขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อเนี่ย คุณสามารถที่จะนำคันนี้เนี่ยไปลุยนะคะ แบบขึ้นเขาลงห้วยกันได้เลยนะคะ ตัวรถเนี่ยเขาจะคำนวณการหมุนของ 4 ล้อเองนะคะ เพื่อประสิทธิภาพการขับขี่ที่สูงที่สุดนะคะ มากันที่ด้านข้างกันบ้างนะคะ เราจะเห็นตัวบันไดข้างนะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของตัว AMG อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ถ้ามองสูงขึ้นมานิดนึงค่ะ จะเห็นตัวกล้องซึ่งอยู่ใต้กระจกนะคะ จะมีกล้องอยู่ด้านหลังนะคะ ด้านข้างกระจกสองข้าง แล้วก็ด้านหน้าประมวลภาพออกมาเป็นกล้อง 360 องศา แล้วถ้าเรามองด้านบนค่ะ ก็จะเห็นตัวหลังคาแก้ว panoramic roof ที่สามารถเปิดได้นะคะ นั้นก็ได้เปิดไว้ให้ทุกท่านชมกันอยู่แล้วนะคะ มาดูที่ด้านหน้ากันดีกว่า ชุดแต่ง AMG นะคะ สวยๆหรูๆหล่อๆอลังแบบนี้นะคะ ใช้เงินแค่ 2,090,000 บาทเท่านั้นนะคะ กับตัวไฟหน้าตัวท็อปค่ะ LED Intelligent Light System นะคะ เป็นไฟหน้าอัจฉริยะที่เลี้ยวตามการขับขี่ แล้วก็คำนวณการฉายแสงตามสภาวะถนนอีกด้วยนะคะ นอกเหนือจากนั้นค่ะ ก็จะมีในส่วนของตัวกล้องหน้านะคะ ที่ประมวลภาพ ในกล้อง 360 องศาให้เรานะคะ กันชนหน้าหล่อๆนะคะ มาด้านข้างจะเห็นตัวล้อแม็กขอบ 20 อลังๆเลยนะคะ เป็นล้อแม็ก AMG ที่ออกมาจากศูนย์เบนซ์นะคะ ภายใต้ล้อแม็กนั้นก็จะมีในส่วนของคาลิเปอร์นะคะ เบรกที่เป็นโลโก้ Mercedes-Benz นะคะ ซ่อนอยู่นะคะ ดูภายนอกเสร็จแล้วนะคะ มาดูภายในกันบ้างนะคะ เดี๋ยวให้กล้องอยู่ฝั่งนี้เลย เดี๋ยวนิ้งจะเข้าไปทางฝั่งคนขับให้ดูนะคะ ตัว ออปชันที่เป็น AMG เนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะเข้ารถได้โดยการใช้มือจับนะคะ สัมผัสที่มือจับเลยนะคะ แล้วก็พกกุญแจไว้ในกระเป๋านะคะ ก็คือตัวฟังก์ชัน Keyless Go นั่นเอง ภายในเป็นสีดำค่ะ สวยงามหรูหรามาก ตั้งแต่คอนโซลมายันเบาะยันพรมเนี่ยเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ตัวเบาะเนี่ยมีการใช้ลูกเล่นนะคะ เป็นด้ายสีเทาอ่อน ตัดเข้าไปให้ดูสวยงามดูสปอร์ตดูมีมิติมากขึ้น ในส่วนของ trim ภายในก็เช่นกันค่ะ จะเป็นโครเมียมสีเงินนะคะ ที่ดูหรูหรานะคะ เข้ากันหมดเลยทั้งตัวช่องแอร์ทั้งตัวปุ่มนะคะ ทั้งในเรื่องของปุ่มปรับแอร์ต่างๆนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมทั้งหมดดูหรูหรามากๆ คันนี้เนี่ยแน่นอนสตาร์ทด้วยตัวปุ่ม push start นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สะดวกมากในการไม่ต้องเอากุญแจมาออกมาจากกระเป๋าเลยนะคะ ตัวพวงมาลัยนะคะเป็น AMG 3 ก้านหนัง Nappa ค่ะ เป็นวัสดุที่จับไปแล้วพรีเมียมมากๆนะคะ มีดาวเบนซ์นะคะโผล่พุ่งออกมาแบบนี้นะคะ ในส่วนของตัวจอเราก็สามารถควบคุมได้โดยใช้ปุ่มนะคะ Command Controller ตัวนี้นั่นเองนะคะ ก็มีหลายฟังก์ชันมากๆนะคะสำหรับตัวท็อปตัวนี้นะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของเบาะไฟฟ้าเต็มตัวนะคะที่เพิ่มขึ้นมาเป็น 12 ทิศทาง 12 ทิศทางเนี่ยมากกว่าตัวเดิมนะคะอีก 2 ทิศทางก็คือในส่วนของตัวเบาะรองน่องนั่นเองนะคะสำหรับการ ขับรถนานๆเนี่ยนะคะท่านไหนที่ตัวสูงนะคะก็จะลดการเมื่อยขาเนี่ยไปได้มากเลยนะคะ คราวนี้ชวนทุกท่านมองบนกันเลยดีกว่านะคะ เราสามารถที่จะเปิดหลังคาแก้วแล้วก็เห็นท้องฟ้าแบบโล่งๆสวยๆโปร่งสบายแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็เช่นกันนะคะ สามารถที่จะเห็นนะคะ เพราะว่าหลังคาแก้วของเราเนี่ยมันคือเต็มบานทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง เราอยู่ด้านหลังเนี่ยเราก็สามารถที่จะมองทะลุหลังคาแก้วเข้าไปได้นะคะ แล้วเบาะหลังเนี่ยก็นั่งสบายกว้างขวางมากนะคะ ตามสไตล์ GLC แล้วก็พับเบาะมาได้สวยๆแบบนี้นะคะ พับข้างเดียวพับสองข้างเนี่ยได้หมดนะคะ ใส่ของได้เยอะมากใหญ่อลังการมีฝาปิดนะคะ สัมภาระด้านท้ายรวมถึงท่านไหนมีลูกมีหลานเนี่ยก็สามารถที่จะติดตั้งคาร์ซีทได้อย่างง่ายดายทั้งในระบบ ISOFIX แล้วก็ในระบบของ Safety Belt เลยทีเดียวนะคะ เรียกว่านะคะเราขายนะคะ 23 9 239 249 นะคะ แต่คันนี้เนี่ยนะคะ เป็นการคืนกำไรให้ลูกค้าจริงๆนะคะ เลขไมล์คันนี้อาจจะไม่ได้น้อยที่สุดนะคะ แต่สภาพของเขาเนี่ยชี้ให้เห็นเลยว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเขาใช้ถนอมจริงๆนะคะ เป็นสภาพแบบพลาสติกยังอยู่อย่างที่ท่านเห็นนะคะ ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยค่ะที่ 092 924 5641 หรือ add ไลน์เข้ามาคุยกับเน้งได้นะคะ ที่เครื่องหมายแอดแล้วตามด้วยชื่อโชว์รูมของเรา Benz Motor Mall นะคะเน้งและทีมงานของเรายินดีอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่จะคอยอยู่บริการท่านที่จุดนี้นะไม่ว่าท่านจะเดินทางมาชมรถที่โชว์รูมหรือจะใช้บริการนะคะ ซื้อรถออนไลน์ง่ายๆใน 3 ขั้นตอนของเรานะคะ เพียงแค่โอนเงินจัดไฟแนนซ์แล้วเราก็จะสไลด์ส่งรถไปให้ถึงบ้านเลยทีเดียวค่ะ วันนี้นะคะเน้งกับ GLC 250d AMG เครื่องดีเซลตัวท็อปคันนี้ ก็ต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้ว พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ 5 โมงเย็นเหมือนเช่นเคยนะคะ เราพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ หากอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่น ๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ และอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ